นี่เป็นภาพของชาวบ้านกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสตรีศรีสุราษฎร์ตำบลยางศรีสุราษฎร์อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามกำลังสาธิตการทำน้ำยาล้างจานชีวภาพที่ทางกลุ่มได้การันตีถึงคุณภาพของผลิตภัณฑ์โดยคุณแม่ระดาสาแสล่าประธานกลุ่มและคุณแม่เผาวินีศรีประสิทธิ์รองประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสตรีศรีสุราษฎร์ได้กล่าวถึงขั้นตอนในการทำน้ำยาล้างจานชีวภาพโดยเริ่มต้นด้วยใส่ N70 ลงในถังที่เตรียมไว้แล้วกวนไปในทิศทางเดียวกันจนเป็นฟองเนียนขาวนวลใช้เวลาประมาณ5นาทีจากนั้นก็เติมน้ำยาขจัดคราบผสมตามลงไปและคนให้เข้ากันจากนั้นเติมน้ำหมักมะกรูดที่กรองมาจากถังหมักซึ่งทางกลุ่มทำการหมักเองตามลงไปและคนไปเรื่อยๆต่อมานำน้ำที่มีส่วนผสมของเกลือน้ำเปล่าและน้ำหมักที่ผสมรวมกันตามสัดส่วนที่กำหนดใส่ผสมลงไป จากนั้นนำสีผสมอาหารกลิ่นมะนาวใส่ผสมกับน้ำเปล่าและน้ำหมักเทใส่ตามลงไปและปิดท้ายด้วยจุลินทรีย์ย่อยไขมัน และก็ทำการคนไปเรื่อยๆเพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างนั้นเข้ากันจากนั้นปิดฝาถังเก็บไว้ในที่ร่มประมาณ 8 ชั่วโมงเพื่อรอให้ฟองยุบตัวลงจึงนำน้ำยาล้างจานชีวภาพมากรอกใส่ขวดติดโลโก้เพื่อนำไปจำหน่ายซึ่งน้ำยาล้างจานชีวภาพนี้นอกจากจะมีประโยชน์ในการล้างจานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วยังช่วยในการแก้ไขปัญหาเรื่องของน้ำเน่าเสียได้อีกด้วยโดยหลายคนที่นำไปใช้ต่างก็พอใจในคุณภาพทำให้มีลูกค้าประจำเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามที่ได้มาถ่ายทอดความรู้สนับสนุนในเรื่องของบรรจุภัณฑ์ออกแบบโลโก้และส่งเสริมขยายช่องทางการจำหน่ายสินค้าในหลายรูปแบบทำให้มียอดสั่งซื้อน้ำยาล้างจานชีวภาพเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
อันดับแรกใส่ N70 ค่ะ ใส่ N70 แล้วเราก็กวนวนไปในทิศทางเดียวกัน ตีให้ N70 แตกจนเป็นฟองเนียนขาวนวล ตอนนี้เราใส่ F24 น้ำยาขจัดคราบค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะค่ะ
F24 น้ำยาครับ
ค่ะ F24 น้ำยาขจัดคราบค่ะ
ปกติที่อื่นเขาจะขายเป็นกิโล แต่ของร้านขายแค่ครึ่งกิโลต่อหนึ่งสูตร
อันนี้เราจะเอาขจัดคราบไขมัน ค่ะขจัดคราบแบบ คราบสกปรกค่ะ
ก็คนไปเรื่อย
ค่ะค่ะคนแค่นี้ค่ะ
ๆนี่เติม
ค่ะเติมน้ำหมักมะกรูดค่ะ
น้ำหมักมะกรูด
ค่ะค่ะ
ตีได้ไหม
เราต้องตีให้แตกค่ะ ตีให้แตกจนแบบไม่มีก้อนเลยอะค่ะ
ในครั้งแรกนี่
ครับ
6 ขีด
6 ขีด
ค่ะค่ะ
เอาเกลือใส่6ขีด
เราใส่ ใช่ค่ะ แม่ใส่มาเลย
อันนี้เป็นน้ำด่างเท่าไหร่นะฮะหนึ่ง
น้ำด่าง1 ลิตร
ครับ
น้ำหมัก3
ครับ
น้ำเปล่า6
ครับแล้วก็เกลือ6 ขีด
เกลือ 6 ขีด
อ๋อครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ก่อนจะใส่นี้เราต้องผ่านการนี่ต้องกรองด้วย
ค่ะ ต้องกรองทุกอย่างระวังจุ่มระวังจุ่ม
อย่าง อ๋อกรอง2ชั้นเลยนะเนี่ย
พอก่อนใส่2 อันแล้วพอก่อน แน่
ครับนี่ใส่สีผสมอาหาร
ค่ะค่ะ
ผสมลงไป
จ้าจ้า
หนึ่งซอง
1 ซองค่ะ
อ๋อครับ
ซองหนึ่งจะพอดี
ครับอันนี้จะเป็นกลิ่นมะนาวเนาะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวดูผลงาน รอบนี้จะสวยเลยค่ะ หมดเลยทีนี้ ขายได้ไม่ได้เราขอได้ไปทำบุญ ค่ะ ตัวตบท้ายตัวจุลินทรีย์ ขจัดคราบ
อ๋อขจัดคราบ
จุลินทรีย์ย่อยไขมัน
ย่อยไขมันค่ะ
อ๋อเป็น
ใช่จุลินทรีย์ที่กินไขมันนะอาจารย์
จุลินทรีย์ย่อยไขมัน
ใช่ค่ะ
อืมครับครับ
แล้วก็บำบัดน้ำเสียด้วยค่ะตัวเนี้ยค่ะ
อืม
เวลาเราล้างจานหรืออะไรน้ำไหลไปยังไงจะไม่มีกลิ่นเหม็น จ้าจ้ามันเป็นตัวขจัดคราบและจุลินทรีย์ค่ะค่ะ
อ๋อครับ ครับ ครับคนได้ ตามเอนั่นแล้วตามกำหนดแล้วนี่เราจะทำไงฮะต้องกรอกเลยหรือว่าต้องทิ้งไว้ฮะ
ยังค่ะทิ้งไว้8 ชั่วโมงค่ะ
อ๋อทิ้งไว้8 ชั่วโมง
ใช่ค่ะรอให้ฟองเขายุบ
อ๋อครับ
ค่ะแล้วเราก็มากรอกผลิตภัณฑ์เรา
ครับ
ค่ะค่ะ
ทิ้งไว้นี่ก็คือทิ้งไว้ในที่ร่มเหรอฮะยังไงฮะ
ทิ้งไว้ในที่ร่มปิดฝาไว้เพราะกันในสิ่งสกปรกหรือฝุ่น
ปิดต้องปิดฝา อ๋อ
ค่ะเข้ามาติดเราต้องปิดไว้ให้มันสะอาด
อ๋อ ครับผม
ค่ะค่ะค่ะ
ครับผม
นี่ก็ สิ่งเล็กๆที่เราทำมาด้วยใจ ก็บอกคิดว่าสิมาฮอดป่านนี้ เขาเริ่มต้นแค่ปี64ปี65ทั้งมมส.เขามาสนับสนุนทั้งด้านวิชาการทั้งด้าน สนับสนุนผลิตภัณฑ์ให้ความรู้เพิ่มเติมแล้วก็เพิ่นก็ เทสตลาดซอยน้ำมันบ่
ค่ะค่ะค่ะ
เพิ่นจะเฮ็ดตลาดออนไลน์ให้ซอยน้ำเนี่ยถ้ามีตลาดออนไลน์มีอย่างขึ้นมาเองเนี่ยเขาก็อาจสิได้เผยแพร่สิ่งดีๆแก่ชุมชนในจังหวัดสารคามเขาต่อไปนะคะ
ค่ะ
ครับครับเอาเถอะพี่น้องสนใจครับอยากมาเบิ่งงานหรือว่าอยากมาสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเฮานี่ครับเพิ่นสิติดต่อแบบใดจังใดครับมาหม่องใดบ้านใดเบอร์โทรอิหยังจังใดครับแม่
อ่า
ถ้าโอเคค่ะอันนี้ก็ขอบคุณถ้ามีผู้สนใจสิมา ดูงานหรือมาสนับสนุนในกิจกรรมของกลุ่มสตรีศรีสุราษฎร์นะคะ ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ของ
089 405 0605 ค่ะ
อันนี้เป็นผู้ประสานงานของกลุ่มค่ะ อันนี้เป็นผู้ประสานงานของกลุ่ม
ครับนี่อยู่บ้านอะไร ตำบลอะไรอำเภออะไรครับ จังหวัด
อยู่บ้านยางศรีสุราษฎร์ค่ะ ตำบลยางศรีสุราษฎร์อำเภอยางศรีสุราษฎร์ จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ชื่อกลุ่มครับผม
กลุ่มสตรีศรีสุราษฎร์ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ